ก่อนที่จะเข้าไปรับชมนะครับทุกคนขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ และก็หนึ่ง Subscribe ผมด้วยนะครับทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ
โอเคครับน้องๆทุกคนนะครับ ก็กลับมากับคลิปเกมซอฟต์แวร์นะครับผม ก็มีน้องๆที่ไม่เข้าใจกันเยอะมากนะครับที่ทักมาในเพจของพี่นะครับว่า ถอนยังไงครับมีค่าสมัครหรือเปล่านะครับ ก็ คือว่า ค่าสมัครนั้นมันจะมีอยู่นะครับทุกคน ค่าสมัครเนี่ยเรา สมัครปุ๊บนะฮะ เราเอาเหรียญในซอฟต์แวร์ไปแลกนะครับ 500 เหรียญนะฮะจะแลกได้เงิน 15 บาทนะครับผม ส่วนถ้าเราถอนฟรีเนี่ย ถอนฟรีก็คือ 1,000 เหรียญในซอฟต์แวร์เราจะได้ 2 บาทนะครับ ก็ ถ้าไม่เชื่อนะครับก็ลองเอาไปถอนได้นะครับ ลองเอาไปถอนฟรีก่อนนะครับ ในเพจของพี่เลยนะครับ ตามที่น้องๆมาแลกกันเลยนะครับ วันนี้พี่ก็แลกไปแล้วนะครับ ประมาณ 40 คนนะฮะประมาณ 40 คนเลยนะครับ แต่ว่าไม่รู้จะถึง 50 คนหรือเปล่านะครับ แต่ว่ามันหมดเวลาการถอน นะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนนะครับ ถ้ายังไม่เข้าใจอะไรก็สามารถที่จะถามได้นะทุกคน พี่ก็ตอบตลอดนะฮะแต่ว่าถ้าน้องๆที่ทักไปแล้วนะครับ พี่ยังไม่ตอบนะฮะก็ ขออนุญาตให้น้องๆนะครับ ทักมาอีกนะทักซ้ำมาเลยนะครับ เพราะว่า มีคนทักมาเยอะมากนะครับเผื่อๆน้องๆอาจจะทักแล้วนะครับพี่ยังไม่เห็นมันอาจจะเด้งไปอยู่ข้างล่างแล้วนะครับผมก็ประมาณนี้เลย แล้วก็น้องๆนะที่อยากจะถอนยังไงก็มาบอกพี่ได้ครับ สมัครก็ได้นะ ถอนฟรีก็ได้นะครับ แต่ว่าพี่แนะนำให้เลยนะครับว่าถอนฟรีดีกว่านะครับ เราลองเล่นไปก่อนลองศึกษาไปก่อนนะครับผม ก็ คลิปนี้ไม่ยาวมากครับ ประมาณนี้นะทุกคนข้องใจอะไรก็ทักมาได้นะครับ พูดคุยกันได้นะ โอเคไหมครับ ก็ในช่อง วุฒิสแก๊สมันนี่ นะครับ โอเค ในเพจนะฮะ ในเพจ วุฒิสแก๊สมันนี่ ด้วยนะครับ โอเคครับ อย่าลืมนะกดไลค์นะฮะกด Subscribe พี่ด้วยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผม